นี่นี่ มีแต้มหนึ่งพี่น้องอ๋อบางไงบางไงเลยพี่น้อง อ๋อตัวมีปลาคอ มีปลาคอพี่น้อง มีแต้มบ่หกกับเจ็ดโอ้ สบายดีนะพี่น้อง เมื่อนี้พาพี่น้องมาใส่ตุ่มกบเด้อนี่ นี่พี่น้องตุ่มกบ สีดำนี่ตัวเก่าเห็ดปีกายนี่สีเขียวนี่เห็ดใหม่ ที่ใส่ตามไห้หน้าตามแคมน้องนี่แหละ รอเบิงมาได้มันมีห้อยตีนมันเขาจากสีชัย กะนี่เหยื่อกะเป็น ปลาซับพี่น้องเลย นี่ มีกระปูน้ำมาซับใส่กัน ถือธงจะกลัวว่ายันบ่พอ ไป เดี๋ยวเขาสิเลาะใส่ก่อนนะพี่น้องเดี๋ยวสิเขาสิใส่พี่น้องเมือง จักอันหนึ่งสองอันเลย เขาสิตัดภาพไปบาดยามบาดเดียวเนาะไปพี่น้อง ใส่น้ำกัน แล้วพี่น้องเขาสิใส่ในนี่ อันนี้ใช้พี่น้อง แล้วก็เอาน้ำมัน ลูบๆแถวงามัน รอบนี้เป็นรอบสองงาด้วยพี่น้อง ใช้ได้สองทาง เข้าได้สองทาง แล้วเอาไม้มาซักลงตันไว้พี่น้องเลย หรือว่าเอาสีเห็ดแบบนี้ก็ได้ เอาขี้ดินอบๆไว้ คันว่ามีไม้ก็ เพื่อกันเวลามันเข่านะมันบ่ติงพี่น้อง เขาก็เปิดปากทางให้มันเข่า เลย เดี๋ยวเอาน้ำมันใส่พี่น้องนี่ให้มันเข้า วิดน้ำใส่กันน้ำ ให้มีน้ำน้ำหมดจากบ่จื้อ ไปเรียบร้อยพี่น้อง ตัวที่ใส่พี่น้องเขาใส่ให้น้องเบื้องหลังเดียวเนาะแต่ แล้วหันเขาที่ใส่บริทายเพราะว่ามันก็คำเลย ไปพี่น้องเดี๋ยวเขารอใส่ก่อนว่ามันมืดแล้วเริ่มเริ่มมืดแล้ว เดี๋ยวมาลุ้นกันบาดยามเนาะพี่น้อง นี่ ไป สบายดีเนาะพี่น้อง พบกับเฮาเด็กบ้านนอก เมื่อนี้ครับพาพี่น้องมายามตุ่มกบเนาะใส่ไว้ต้องการสิบหลัง ใส่ตามพายเนี่ยตามให้นอกให้หน้าเนี่ย มาหลุดต้องกันนะพี่น้องว่าสิมีแต้มบ่ เหยื่อใช้เหยื่อปลาซับ อ่ะมาหลุดต้องกันพี่น้อง เหยื่อปลาซับที่เขาลองมานี่ส่วนลายยังบ่ทันถือจักเถื่อ มาหลุดต้องกันนะเมื่อนี้สิถือบ่พี่น้องเอ้ย ใส่ไปในน้องนี่มีอยู่ สามหลังนี่น้องนี่ ไปหลุดกันพี่น้อง มาบอกหลังแรกพี่น้อง มันเข้าไปใส่ปลาเขาอยู่ไหน หลังแรกหลังแรก บ่ถือ หลังแรกบ่ถือฉันพี่น้องเอ้ย บ่มีแต้ม โอ้ย ถือถือแต่กระปู ถือกระปูตัวหนึ่งพี่น้อง โอ้ยประมาณประมาณ หลังนี้ก็เงียบพี่น้อง ถือกระปูตัวเดียว มาลุ่นบาง หลังที่สามพี่น้องเอาหลังที่สี่ ใช่เลย นี่นี่ มีแต้มหนึ่งพี่น้องอ๋อบักใหญ่บักใหญ่เลยพี่น้อง อ๋อตัวบักใหญ่เลย อ๋อ อ๋อใหญ่แห้งพี่น้องเลย โอ้ย โอ้ย นี่พี่น้อง เดี๋ยวหลังก่อนหลังก่อน เดี๋ยวหลังก่อนเลยพี่น้องเลย อ๋อกินแบบสีแห้วเลยพี่น้องเลย กบตัวหนึ่งก็กระปูตัวหนึ่งพี่น้องนี่ เนี่ยอ๋อบักใหญ่เลย อ๋อมันกินจะท้องปุ่งเบิด นี่พี่น้อง เหยื่อซับเฮาได้พ้นได้พ้นพี่น้อง เดี๋ยวมาเอาออกก่อน เดี๋ยวไปเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวจะออกให้เบิ่งเด้อเดี๋ยวทงมาก่อน อ๋อว่าไงเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยบักเอฟบักเอฟโอ้ย อ๋อจับออกจนบ่ได้ อ๋อพี่น้องโอ้ย อ๋อพี่น้อง กบเทากบเทา มาแล้วมาแล้ว แต้มที่หลังหลังที่สี่พี่น้องเอ้ย อ๋อใหญ่แห้งเลย โบโบ เออกบใหญ่ ได้แล้วพี่น้องตัวหนึ่งโอ้ยใหญ่แห้ง เดี๋ยวหักขาใส่ถุงก่อน นี่พี่น้อง อ๋อใหญ่ครับพี่น้องเอ้ยตรงนี้พู เดี๋ยวหักขาใส่ถุงก่อนพี่น้อง อืมหักขาเกือบบ่ได้ โอ้ย หลังที่สามพี่น้องเอ้ยหลังที่สามแต้มหนึ่งมันมันพี่น้องไปรุ่นต่อหลังที่สี่ใกล้ๆกันนี่แหละ เดี๋ยวพี่น้องเมื่อกี้เขายามนี่นี่หลังที่หลังที่สี่ที่มาถือกบนี่ มาหลังอีกหลังหนึ่งนี่พี่น้อง หลังที่ห้า หลังที่ห้านี่พี่น้อง โอ้ยงงง มีแต่งูหมูมีกบ หลังที่ห้าประตูฉันพี่น้องเลย ตัวมีปลาคอ อีปลาคอพี่น้อง นี่เอาเอา ปลาคออยู่นี่ใกล้ๆ หลังที่หากับบุเถิก แต่ว่าได้ปลาคอพี่น้องโอ้ยลมลม เดี๋ยวปลาคอตัวนี้ ใส่ท้องก่อน เก็บรวมใส่กันพี่น้องเลยเก็บหาเก็บซิป ไป ขึ้นต่อพี่น้อง โอ้ยเป็นไงพี่น้อง น้ำในไหหน้าปลามันขอนเนี่ยโอ้ยปลาตาย โอ้ เน่าเบิดพี่น้องเอ้ยเห็น เห็นสาโพด โอ้เห็นไวกว่านี้คือสิได้กินอยู่ มีแหละหมกช่องโล ไปเดี๋ยวเอาไปรุ่น อันหลอบก็พอต่อยังหาลังพี่น้อง มาพี่น้อง มายาม ลังที่หก มีแต้มบ่หกกับเจ็ดโอ้ กบตนพี่น้องกบตน มีรอบห้องอยู่หันกบประตูลงมานี่ เดี๋ยวชิงมก่อนพี่น้อง ควันมันมาหยุดนี่แหละ โอ้เขามีแฮนเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย มาทันมัน นี่รอบห้องผมถือครับ มีกบอยู่หักบ่ถือกบอยู่บ่บ่เท่าถิ่มแยง ไปยามอีกลังหนึ่งพี่น้อง นี่อยู่โน่นนะ โอ้กี่มีกบหักบ่ถือ มันบ่ถือกินน่ากินบ่ นี่พี่น้อง รอบห้อง คือเงียบใช่ปะ เงียบพี่น้องเอ้ยบ่ถือ มาสรุปมากันพี่น้องมานี่ ยามแล้วแล้ว ถือว่าได้แต้มหนึ่งพี่น้อง แต้มหนึ่งกับบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยบักไหนผม อ๋อพี่น้องอ๋อ บักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย บักเอฟบักเอฟโอ้ ความใหญ่ความตุ้ยพี่น้องเอ้ย มันมันพี่น้องเอ้ยอย่างน้อยก็ได้แจ้วแล้ว นี่โอ้ยบักใหญ่พี่น้องนี่ ไปเมื่อพี่น้องมานี่มันมัน เดี๋ยวกบเถาตัวหนึ่ง ไปเมื่อพี่น้อง กับกระปูเนี่ยกระปูแล้วก็คอหน่อยตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย ไป เมื่อพี่น้อง จะได้กะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราคลิปต่อๆไปเนาะ บ๊ายบายพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่